ค่อยซื้อค่ะแบบเดี๋ยวมันละลาย
ทำไมหน้าแบบว่า ทำไมดูในกล้องเหมือนหน้ามันเลยอะ หน้าแม่มันไหม
ตรงจมูกมัน
ดูในกล้องเหมือนหน้ามันอะ ดีไซน์ อยู่ข้างหลัง หนูอยู่ข้างหลังแม่ ไม่รองเท้า หนูไม่เอารองเท้าแตะใหม่เหรอ
มันไม่โดนเส้น
มันไม่โดนเส้น <laughs> มันเป็นยังไงมันไม่โดนเส้นอะ
มันไม่ถูกใจ
<laughs> ไม่สวย
กินน้ำส้มดีไหม
Slurpee ก็จะเอาน้ำส้มก็จะเอา เมื่อกี้ก็บอกว่า Slurpee ดีไหม
สเลอปี้เอาไว้กินแก้เผ็ดตอนกินยำ
โอ้โห น้ำเปล่าก็ได้
ไม่ได้มันไม่ขาย มันไม่เย็นไง น้ำส้มมีประโยชน์
ประโยชน์ตรงไหน
ก็มันเป็นน้ำส้ม
มันคือสี สีกับหัวเชื้อ น้ำส้มที่มีประโยชน์มันต้องเป็นน้ำส้มแท้ที่ทำมาจากส้มร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้ก็มีประโยชน์สักหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อันนั้นแก้วละห้าบาทนี่คือสีกับหัวเชื้อ สวัสดีจ้า มาเที่ยวตลาดนัด หากับข้าว ซื้ออะไรดีอ่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า มาหาของกินกัน คนเยอะมาก เฮ้ยตอนแรกกะว่าจะกินต้มเส้นอะ ต้มเส้นใส่ตีนไก่แล้วก็ใส่หัวไชเท้าเยอะๆ ทำดีไหมอะ แต่ดีไซน์ไม่กินอะ ดีไซน์จะกินยำ ไซน์หนูไม่กินเหรอ ต้มเส้นใส่ตีนไก่
ก็บอกว่าจะกินยำ
ไม่มีเพื่อนกิน ไม่มีเพื่อนกินก็ขี้เกียจทำ อยู่ตลาดนัดจ้า มาแวะตลาดนัดก่อนเข้าบ้านนะ หากับข้าว ข้าวโพดหนูอะ
ไหน
นู่นฝั่งนู้น เขาย้ายไปฝั่งนู้น เฮ้ยนี่มัน แต่ไม่ใช่มันญี่ปุ่น รอก่อน พิซซ่าไหม เดี๋ยวสลับกล้อง นี่ โอ้โห กล้องมัวมาก เช็ดกล้องก่อน ต้องมัวมากโอเคได้แล้ว ซอยนี้ก่อน กินอะไรดีทุกคน เย็นนี้มีกับข้าวกันหรือยัง แม่กุ้งยังไม่รู้จะกินอะไรดีเลยอะ ซุกี้แห้งหมูใส่ผักอะไรก็ได้ แซนด์วิช ขนมครก ข้าวหมกไก่ไหมทราย ดีไซน์ยังไม่รู้จะกินอะไรอ๋อดีไซน์กินยำเฮ้ยลูกเมื่อกี้ได้ดูไหมว่าเขามาตั้งร้านหรือยัง หรือว่ามันยังเร็วเกินไป หนูเมื่อกี้ยังไม่มีเนาะหนูได้เห็นไหมว่าเขามาตั้งร้านหรือยัง
มันยังเช้าอยู่
ยำอ่ะ มันยังเช้าอยู่ไหม โอเค
วันศุกร์มีพูดเลย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เข้ามาแล้วคอมเมนต์พูดคุยกันได้เด้อ ตอนนี้เราอยู่ตลาดนัดแถวบ้าน ไปรับดีไซน์แล้วก็มาแวะเดินตลาดนัดหาซื้อกับข้าว ดีไซน์หนูมาอยู่ข้างหลังแม่สิ หนูอยู่ข้างหน้ามันก็ไม่เห็นอ่ะ ดิ ขนมครกเออไม่ใช่ห่อหมก กินอะไรดีทุกคน ปลาทู ตลาดนัดน้ำโถงใครอยู่ใกล้แถวนี้บ้างทักทายจ้า พี่เกลกลับบ้านแล้วเมื่อกี้พี่เกลมาแวะกับพ่อแบงค์ พี่เกลกลับแล้วนะจ๊ะทุกคน ทักทายทุกคนเลยนะคะ ดีไซน์หาย ตลาดนัดนี้นะเรามาเดินทุกอาทิตย์ <laughs> เดินจนแบบว่า จำได้แล้วว่าร้านอะไรอยู่ตรงไหนอะ แล้วก็แบบ เดินทุกอาทิตย์แล้วไม่รู้จะกินอะไรอะทุกคน <laughs> ดีไซน์ติดขบวน อะ เย็นนี้มีอะไรทานกันหรือยังจ๊ะ กินอะไรดีขนมหวานบัวลอยก็น่ากินเนาะ บัวลอยก็น่ากิน ขนมเบื้อง ไก่ไร้ดูก แม่เล็งอุ้ยเขายังไม่ได้ทำอ่ะ แม่เล็งอะไรนะ ยำ ขนมจีน แต่เขายังไม่ได้ทำใส่ถุงไว้ ระวังเตาร้อนนะลูก เขายังไม่ได้ทำใส่ถุงไว้อ่ะ ต้องสั่งเอา เออแล้วซื้อไข่ก่อนลูกแม่ซื้อไข่ก่อนไข่หมด มาหนูถ่ายให้หน่อย
อุ้ย นี่ทุกคนแม่กุ้งซื้อไข่นะ
ถ้าเบอร์ใหญ่ก็ฟองเดียวไปเลย
ไข่ที่บ้านหมด
สองฟอง
ว้าว
เบอร์ศูนย์สอง
อันนี้เบอร์ศูนย์ เบอร์ศูนย์ร้อยสามห้าเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
หนูจะเอาแบบว่า แม่ว่าฟองเล็กไหมแต่เวลากินอ่ะเรากินสองฟอง
เบอร์สองร้อยยี่สิบ เบอร์สามร้อยสิบห้า
เพราะว่าเวลาหนูกินคนเดียวอ่ะคือมันแบบ อย่างเงี้ยฟองเดียวมันก็จะไม่พอไหมเอาฟองฟองอย่างเงี้ยแล้วเรากินสองฟองไหม
ไม่เอาอันนี้เหรอ
แล้วเวลากินกินกี่ฟอง
อันไหน อันนั้นมันเล็กไปเปล่า
อันนู้นใหญ่สุดอันนี้เล็กสุด
อันนั้นมันเล็กไปเปล่า
ก็ก็เล็กแต่ว่าเวลากินเอาสองฟองไงสมมติต้มก็ต้มสองฟองทอดก็ทอดสองฟองอย่างเงี้ย
อันนี้มันจะไม่ได้เยอะกว่าเหรอ
ก็ได้เยอะกว่าแต่ถ้าสองฟองหนูกินหมดไหมล่ะ
มันต่างกันตรงไหน
ก็ต่างกันนิดนึงไง
อ๋อ
ต่างกันนิดนึงตอนนี้ใช่ไหมอันนี้เหรอโอเคอุ้ยอุ้ยมันเปิดได้ <laughs> มันเปิดได้ตกใจหมดเลยกลัวมันแตกอ่ะจ่ายตังค์ก่อนขยับไปค่ะอุ้ยหนักแล้วเราก็ซื้อไข่อย่างแรกเลยนะเราต้องเดินอีกเยอะมันจะแตกไหม
เราได้เท่ากันทุกถุงใช่ไหม
ใช่จ้ะหนึ่งแผงมีสามสิบฟอง
นี่ เอาเบอร์สองมานะทุกคน
เวลากินก็กินทีละสองฟองเพราะว่าถ้าเป็นเบอร์ใหญ่สุดอะกินฟองเดียวก็ไม่อิ่มกินสองฟองก็เหลือมันไม่พอดี <laughs> มันไม่พอดีอ๋อค่ะอ๋อเบอร์ใหญ่นะคะอ๋อ
ได้
ไปพอดีอะเราซื้อถูกแล้ว
อะไร
อุ้ยมันเปิดอะไม่เป็นไรกลัวมันแตก
ปิดสิ
ก็เมื่อกี้แม่ก็ปิดแล้วมันก็เปิดมาอีกไม่ไม่มันไม่น่าเป็นไรไปคือมันเป็นถุงซิปล็อกไงนี่แล้วกลัวมันแตกทุกคนใครอะไรหนูเผลอเผลออะไรอีกอ๋อไม่เป็นไรค่ะใครชอบกินไข่บ้างทุกคนอร่อยดีไซน์กินบ่อยมากอะไข่เจียวไข่ดาวเขายังไม่ได้ทำโอ้ยแม่อยากกินอันนี้ด้วยหอยแครงใช่จ้ะซื้อหอยแครงให้แม่หน่อยหอยแครงร้อยหนึ่งหนูกินไหมอันนี้ห้าสิบบาทหรือว่าห้าสิบบาทก็พอหนูกินไหมงั้นเอาห้าสิบบาทก็พอเอาเนี่ยอันนี้อันนี้อ๋ออันนี้มีคนเอาแล้วค่ะอันนี้มีคนเอาหรือยังค่ะอ๋อสุกพอดีแม่นก็ค่ะเอาถุงหนึ่งลูกจ่ายตังค์ให้แม่หน่อย เอานี้ค่ะ ชอบกินไข่ดาว หนูชอบกินไข่ดาวหรือไข่เจียว
ไข่ดาว
ไข่ดาวเหมือนกันเหรอ แม่ชอบกินไข่เจียว ดีไซน์ก็ชอบไข่ดาว ไปต่อไป นี่ ขนม ขนม ส้ม ไปซื้อยำขนมจีนก่อน นู่น เนี่ยดีไซน์ร้านนี้ยังไม่เคยซื้อเลยเนาะ ไก่ไร้กระดูกอ่ะ
ไปไหน
น่ากินนะ
เคยแล้ว
หนูเคยซื้อแล้วเหรอ ซื้อตอนไหนอะทำไมแม่ไม่เคยซื้ออะ นี่ไงเขาทำมาวางแล้วดีไซน์ นี่ทุกคนแม่จะกินอันนี้ เอาปลาทูหนม เอาปลาทูหมูยอดีกว่า เฮ้ยอันนี้เขามี มีกุ้งด้วย มีกุ้งมีหมึก อันนี้ อ๋อ
ทะเลหกสิบธรรมดาสี่สิบจ้ะ
เอาทะเลก็ได้ค่ะ
บาทนะคะ
ลูกจ่ายตังค์ให้แม่หน่อย หกสิบบาท น่ากิน ปะได้แล้ว หนูเอาอะไรไหม ในตลาดนัด ไม่เอา
น้ำ
น้ำอย่างเดียวเหรอ
ไม่ไปทางนี้
ไปซื้อน้ำไอ้นี่ไหม ร้านนั้นอะ ไป ก็ไปทางนี้เลย
ร้านคือร้านไหน
ร้านแก้วละสิบบาทอะ <laughs> ซื้ออีกแล้ว ยังเหลืออยู่ในช่องฟิตแก้วหนึ่ง แต่อยากซื้ออีกแล้ว ซื้อสองแก้วพอวันเนี้ย อยากกินชาเย็น ไม่น่าซื้อ ไม่น่ารีบซื้อไข่เลย แต่วันนี้ดีไซน์จะกินยำร้านหน้าปากซอย ก็เลยในตลาดก็เลยจะไม่ซื้ออะไร มาซื้อแต่ขนมใช่ไข่นกไข่นกไหม ไม่กินใช่ไหม ถ้าหนูไม่กินแม่ไม่กิน กินไม่หมด ต้องกู หนูเอาไหมนมชมพูอ่ะ เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ปะ อุ้ยอันนี้หัวเบ้อเร่อเลย แต่หนักแล้วไม่มีมือถือแล้วอ่ะ เอาสองแก้วก็พอเนอะวันอย่างนั้นอะ โอ้ยหนักทุกคนนี่ถึงแล้ว อ่ะ วันนี้เอาชาเย็น เอาโลตัง ชาเย็นหนึ่งนมชมพูหนึ่ง ขนมครกก็น่ากินเอาชาเย็นหนึ่งนมชมพูหนึ่งค่ะ
ลองกินลูกชิ้นนั้นร้านนั้นดีไหม
เอาสิ ก็ต้องลอง
สิบบาทเขาจะขายไหม
<laughs> ไม่รู้ว่าต้องยี่สิบมั้ง
ยี่สิบบาท
ได้แล้วไปะ เนี่ย ยี่สิบแหละลูก
ถ้ามันไม่อร่อยทำไง
<laughs> ก็ไม่เป็นไรให้หมาไง
ให้ยี่สิบเลยเหรอ
<laughs> อ่ะ ยังไม่เคยกินอ่ะร้านเนี้ย อืมตัง น่าลูกลูกจับ มันเดี๋ยวเดี๋ยวอันอื่นจะจะหลุดจับดีๆสิ เอายี่สิบค่ะ
เปรี้ยวหรือธรรมดาครับ
ธรรมดาค่ะ
ธรรมดาค่ะ เดี๋ยวนี้เขากิน
ธรรมดายี่สิบใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้เขากินวุ้นอะไรนะไส้กรอกแล้วนะเมื่อก่อนไม่กิน ใช่ไหมเมื่อก่อนไม่กินเนาะ หนูเริ่มกินจากเพื่อนปะ จากจักรจันทร์ใช่ไหม ที่ตอนนั้นชิมของจักรจันทร์แล้วมันอร่อยใช่ไหมตั้งแต่นั้นมาก็กินเลย เครปที่ของผมพูดไม่ได้ ถือไว้ก่อนถ้าหนูไปซื้อซาลาปีไม่ใช่เหรอ เครปที่ของผมพูดไม่ได้ <laughs> คืออะไรเอ่ย เครปที่ของผมพูดไม่ได้ อืม มาได้แล้วไปต่อ หนักอะหนักไข่
เปรี้ยวเท่าไหร่ครับ
หนักไข่หนักไข่ไหนชิมดิ
เดินไปสิ
เป่าก่อนเป่าก่อน ครั้งแรก กับ ไส้กรอก ตลาดนัดบ้านตัวเองของดีไซน์
ชิมนะ
ชิมเลย ร้อนไหมอะ
โอ้โหรส
ร้อน เป่าก่อน
ฉันก็ต้องเคยมาซื้อของกินเย็น
ของกินเยอะมากขอบอก แต่ด้วยความที่เราเดินทุกอาทิตย์อะทุกคน คือเดินทุกอาทิตย์เห็นทุกอาทิตย์ ก็เลยแบบไม่รู้จะกินอะไร แต่ถ้าใครนานๆมานี่คือ อลังการมากนะตลาดนัดบ้านเราของกินเยอะมากนะ อาจจะยังนะเหรอ ไปวันนี้เราซื้อนิดเดียวไม่ซื้อเยอะนี่ไข่ แล้วก็นู่นของแม่ ส่วนดีไซน์จะรอกินยำหน้าปากซอยตอน หนึ่งทุ่ม หกโมงครึ่งก็ได้แล้วมั้งเขาว่าตังแล้วมั้งแล้วหกโมงครึ่งอ่ะ ที่จริงอยากซื้ออย่างอื่นอยู่นะแต่ว่า ซื้อไข่มาก่อนไงแล้วไงแล้วมันหนัก มันก็เลยแบบว่าไม่มีมือถืออย่างอื่นแล้วอะ อ่ะสเลอปี้เป็นอย่างสุดท้าย สเลอปี้ไส้นี่อะไรอะไส้ ไส้ อ๋อสาหร่ายมันเป็นเส้นแบบแตก สวัสดีค่ะ สุเอ้ย ซันนี่อะไรอะ ปะ ครบแล้ว ไปที่รถกัน
อร่อยมาก
ดูดด้วย
อร่อยมากเลยคน
เย็นมาก ไป เอาเดี๋ยว ได้ เร็ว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  นี่ สไลเดอร์ มีสไลเดอร์ด้วย มาถึงรถแล้ว หนักจุง สวัสดีจ้า ทักทายกันได้เลยนะ เลิกเรียนมาแวะตลาดนัด
เรื่อง เสียงสั่นมาก
แล้วเปิดท้ายรถสิ เลิกเรียนมาแวะตลาดนัดนะทุกคน เป็นตลาดนัดใกล้บ้านเรานี่แหละ แวะมาซื้อกับข้าว แล้วเดี๋ยวก็จะเข้าบ้าน แต่ว่าวันนี้ดีไซน์เขาจะกินยำหน้าปากซอย ดีไซน์เขาก็เลยไม่ได้ซื้อกับข้าวนะ ซื้อแต่ของแม่ ลูกเอาไข่ไว้ตรงนี้มันจะแตกไหม
แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ
เราไปไว้ในรถดีกว่า เฮ้ย ลูก
แม่จะเอาน้ำหรือไม่เอา
ยังไม่เอาค่ะ ลูกรูดซิปล็อกให้แม่หน่อย รูดไว้แน่นๆมันคงไม่แตกแล้วล่ะ แน่นยัง กลัวไข่แตกอะทุกคน ไม่แตกหรอกเนาะ นี่ ไป ไข่ อันนี้อะไรอะ หอยแครง ยำขนมจีน แล้วก็น้ำมีแค่นี้ ส่วนดีไซน์จะกินยำหน้าปากซอย ไป บ๊ายบายทุกคน วันนี้ก็มาเดินตลาดนัดนะ แล้วก็ ไลฟ์สดให้ดูบรรยากาศตลาดนัดบ้านเรากันเนาะ พรุ่งนี้เราจะไป กาดฝรั่ง
ไปไหน
<laughs> พรุ่งนี้เราจะไปถนนคนเดินกาดฝรั่ง
ตีน้อยสวัสดีจ้า
<laughs> อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไลฟ์ใหม่
ไปกินตีน้อย
ไปบ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันตอนเย็นลงคลิปนะ อย่าลืม ห้าโมงสี่สิบห้า ดูคลิปด้วย